โอ้ไวโอ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าได้นะ นี่ครับเราน่าจะเล่นได้อยู่นะ
Worthy of my
เดี๋ยวเราไปเอาตัวหลังนะ นี่ครับผมตามไปโอเคและเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเลือกฟอร์เรนมานะครับตัวที่ชนะฟอร์เรนก็คือหยานนะครับผมแล้วก็รวมกับฝั่งตรงข้ามเนี่ย CC ก็แอบเยอะนิดหน่อยนะแล้วก็จะเอาหยานมาเล่นแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้โอเคและเกมนี้นะครับผมแล้วก็เอาหยานมากดฟอร์เรนนะและฝั่งตรงข้ามปิดด้วยลิงนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมของหยานผมเลยนะครับผมว่าผมเดินเกมยังไงนะครับในหยานตำแหน่ง jungle นะโอเคอย่างแรกเราอัพ skill 1ก่อน นะครับผมแล้วก็เก็บ stack ไว้นะ อัพ skill 1แล้วก็เก็บ stack ไว้แล้วก็เก็บ stack อีกรอบหนึ่งนะครับเกมนี้ เราไปจบเลนไหนดีผมว่าไปจบเลน carry ดีกว่านะครับเพื่อที่จะแย่งมังกรด้วยนะ ไปแย่งมังกรด้วยโอเคอย่างแรกแล้วก็ฟาร์มปกติเลยนะครับผมสำหรับหยาน ก็ฟาร์มไปปุ๊บเรายังไม่ต้องรีบใช้เขาเรียกว่าอะไร เรายังไม่ต้องรีบใช้ panic ก็ได้นะครับผมเพราะว่า เรามี skill ติดตัวมันคือตีเร็วนะเวลาเราใช้ passive กระโดดเยียกระโดดฟันไปนะเรามาใช้กับตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนิดหน่อย อ่ะ โอเคผมจะเน้น skill 2นะครับผมรู้สึกว่าผมใช้ skill 2เนี่ยรู้สึกมันพลิ้วดีนะ เราก็โดนขโมย creep ไปละตัวหนึ่ง ฟาร์มก่อนละกันตัวเรา late นะครับเราอาจจะต้องเล่นใจเย็นๆนะถ้าแบบ fight ไม่ได้จริงๆเราไม่ควร fight นะ ตัวเรามันตัว late นะครับ เราอย่าห้าว แล้วเลนล่างเนี่ยเหมือนจะบวกกันยังไงไปทันไหม โอ้ผมมั่วอยู่ มันจะถ่ายนะไม่ทัน โอ้ไม่ทันนะ อาจจะรีบแบบมาปิดแต่ก็ไม่ทัน แต่เราเอาคลิปล่างไปเลยแล้วกันนะครับผม carry เราช้านะ ขโมยคลิปเพื่อนแม่งเลยนะครับเดี๋ยวเรารอเอา มังกรเล็กมังกรน้อย รองเท้าเลย
An enemy has been defeated.
มีล้างคลิปด้วยบอกเลยเดี๋ยวรอ เอามังกรเสร็จ skill หลบอ้าวหลบไม่ทันด้วย เรามี panic อยู่นะ โอเค panic ไปแล้วกันนะครับ เรารีบกลับ ไอ้นี่เลยเดี๋ยวโดนฟ้านะ ทันปะเนี่ย ทันไหมทันไหมฟ้าโดนไหมโอ้แล้วฟ้าเราโดนไง นี่นะครับผมแล้วฟอร์เรนยังไง stun มันเพื่อน ไม่ได้นะแล้วก็ไปฟาร์มต่อเลยนะครับผม เราจะออกเป็นมูลาก่อนเลยนะครับ ผมจะออกเป็นมูลาแล้วก็แท็กกลางเลย ยังไงตันได้ไหมตายเลยนะตันอ่ะ
An enemy has been defeated.
นี่นะครับ หาเงินก่อนแล้วกันนะครับเราไม่ต้องรีบตัวเราเวล12นะโหดจัดเวล12
I need help.
เพื่อนเหมือนจะไปเวท buff นะแต่เหมือนจะมี fight ใหญ่นะครับเราไปเล่นได้อยู่นะ โอ้แต่ไม่ทันว่ะ
An ally has been defeated.
กลับเลยนะครับกลับเลนเลยเพื่อนเราแตกแล้วเรามาไม่ทัน เดี๋ยวฟาร์มเว็บไอ้แท็กเว็บล่างแล้วก็ ฟาร์มไปเลนบนเลยนะครับผม
Beware of the brush.
เลนบนเหรอ เดี๋ยวเอาคลิปกลางก่อนแล้วกันนะครับตัวเราต้องการเวลต้องการของ ต้องเล่นใจเย็นๆหน่อยเล่นจ๋ามัน ตัวมันเวล2มันโหดโอเค ตามเอาคลิปไป บนจะมีไฟไหมเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกัน ฝั่งซ้ายเพื่อนบวกนะไม่รู้ว่าฟอร์เรนจะระวังตัวไหม
Send in the ballista. Retreat!
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ mage เรายังไง mage ไปเติมล่างนะครับเดี๋ยวเรามารับกลางก่อน แล้วก็มาค่อยมาฟาร์มนะเดี๋ยวได้คลิปนะครับ แต่กลางไม่รู้จะกันได้หรือเปล่า โอเคกันได้อยู่นะครับแล้วก็มาฟาร์มของเราเลย ขึ้นมาเป็นมูลาก่อนเลยนะครับผม ที่ผมด่ากันแล้วประเด็น ที่ผมด่ากันแล้วประเด็นนะครับนี่ก็คือ การ solo rank นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เล่นบนนาตาย่าไปนะครับน่าจะมีตัวมาซ้อน สามผมว่าเล่นได้อยู่นะแต่แพนด้าไม่มีเลือดหรอกลิงเจอลิงปะเนี่ยลองเล่นดูแล้วกันนะ ไป
You have defeated an enemy.
ยังไงหายตัวไปไหนโอ้ ทันปะวะ ไม่ทันอีกด้วยยกได้ปะ ไม่ได้นะครับแล้วก็เคลียร์กลางก่อนแล้วกัน
Destroyed.
ให้ลิงยังไงลิงอ้าวห้าวห้าว ห้าวแปลกๆนะ ห้าวแปลกๆนะลิงลิงลิงห้าวแปลกๆนะ
An ally has been defeated.
ทางนี้ มึงเอากูจริงเหรอมึงเอากูจริงเหรอลิง ไม่มีอันตีดิ หลบเลยเชี่ยหลบ หลบ ผมได้ปะโอเคผมได้ buff แดงอยู่นะ เดี๋ยวเราฟาร์มต่อเลยนะครับผมตอนนี้ก็หาเลือดก่อน นี่เป็นโอมิอาร์มาเลย ผมกลัวมีตัวแบบมาแอบเอาผมวะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ตอนนี้เกมเราตามอยู่นะ
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
อุ้ย โอ้
Enemy onslaught.
แม่งเอ้ยลิงมันรู้ว่ะ ออกเลยนะครับเดี๋ยวเทนแม่งฟิกชงฟิกไถตาย แวนตัวกลางเอาด่ากันอีกแล้วทีมผม
Your tower has been destroyed.
โอเคเดี๋ยวเราไปยังไงต่อดี ต้องใจเย็นๆหน่อยทุกคนผมว่าต้องรอเวล12ตอนนี้ฝืนมั่วไม่ได้แม่งเดี๋ยวไม่ได้เลยดูดิโดนแรงมากเลย
Tower has been destroyed.
โอ้ยโอ้โหเชี่ย ผมต้องรีบบอกของกันเลยนะอย่างเงี้ยแม่งรู้สึกว่าเกมมันตามเยอะแล้วว่ะ ตรงนี้ยังไงมีโอเคเพื่อนบวกได้สวยสวยสวย
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยน่าจะได้หมดปะ เคลียร์ล่างไอ้เคลียร์กลางเลยแล้วกันนะ
Bloodbath.
เดี๋ยวเราก็ไปรับเลนบนต่อนะเมื่อกี้เหมือนฟอร์เรนอยู่บนเนาะ
On the tower.
ทันเปล่าวะ ไม่ทัน ฟาร์มให้เวล12ก่อนครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอเค เดี๋ยวเรารอเวล12นะค่อยเล่นนะตัวเราไม่เวล12มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่แม่งฝั่งตรงข้ามแม่งอยู่ดีเกมนำได้ไงวะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคเรา12แล้วนะครับผมเดี๋ยว ได้โอมิอาร์มแล้วก็ขึ้นขวานแล้วก็หาของยืนก่อน น่าจะ
Your team has destroyed a tower.
สบายอยู่ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นขวานเลย
Dragon and Slayer have
จริงๆผมเล่นกับฟอร์เรนได้นะ ตัวผมชนะแล้วนะเวล12นะ โอ้ไวโอ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าได้นะ โอเคได้มา คุ้มเลยนะแต่ก็ระวังลิงนะครับลิงอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะ หลบ skill หลบ skill โอเค ลิงมาพอดีเลย
Closely
เอ๊ะ
as I depict everything.
ไม่กล้าเข้ามาไม่งั้นผมลำต่อได้นะ โอเคเดี๋ยวเรา dark ก็ได้นะครับตอนนี้ หรือว่าป้อมแต่ผมว่าน่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะแล้วเราก็เอา dark ไปแล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยผมบอกของผิด เดี๋ยวเราออกเป็นล็อกชิลก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาชัวร์นะ
Must have that illustrated.
เราออกเป็นล็อกชิลก่อน เว็บล่างสูงแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเราอาจจะต้องปล่อยบนหรือว่าปล่อยกลางนะครับ ต้องดูก่อน ผมน่าจะปล่อยเว็บหน้านะ
Fine paints.
Dark Slayer ยังไงลิงอยู่ล่างนะครับ ตอนนี้ลิงอยู่ล่างเดี๋ยวเรา แอบไปเล่นบอลได้อยู่ เลนล่างไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะ แพนด้าไป เดี๋ยวนั้นไปฟาร์มก่อนละกัน แต่เพื่อนเก็บเพิ่งบวก
Impasto!
เราปล่อยกลาง เอ้าผมลืมว่ามันต้องเลือก ลืมเลย โอเค แต่ยังปล่อยกลางอยู่นะ
Embellish!
อ่ะเฉย เฮ้ยเพื่อนไฟโห
An ally has been defeated.
ผมว่าต้องเล่นว่ะ แต่แม่งลึกไปว่ะทันปะ
Dominating.
เนี่ยเราน่าจะเล่นได้อยู่นะ
You're not worthy of my prestige.
โอ้โหแต่ผม combo มั่วไปหน่อยช็อตนี้ โอเค แล้วตอนนี้เราเกิดแล้วนะครับผมจะเห็นว่า wave บนเนี่ยสูงแล้วแต่ wave ล่างเนี่ยยังไม่สูงนะเราก็จะมาดัน wave ล่างก่อนนะครับ เอาลิงยังไงดี น่าจะยากนะเอาลิงมันหายตัวนะครับ เราอาจจะแบบดันล่างแล้วก็พยายามเอามังกร เพื่อนเราโดน ยังไง
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราไปเอาตัวหลังนะ
You have defeated an enemy.
นี่ครับผมนำไป เฮ้ย เราไหวนะเรามีล็อกชิลนะ แต่ไม่ถึง เราต้องทำเว็บก่อนละตอนนี้เราจะออกเป็นดาบแดงเลยนะครับผมชิ้นต่อไปของกันเรา น่าจะพออยู่นะครับสำหรับล็อกชิลนะ
Sublime!
แต่คือประเด็นผมไม่เลือดไม่พอว่ะ เราจะฟาร์มเอาเลือดก่อนละกันนะครับ อย่างหนึ่งเราไม่มี skill ulti ด้วยนะ เพื่อนเราแม่ง fight กันหน้าป้อมเลยว่ะ เพื่อนเราไม่เกรงกลัวป้อมเลย ผมก็กลัวลิงด้วยดิประเด็นอะเลือดแค่นี้แม่งอาจจะโดนลิง combo เดียวแตก แล้วอาจจะมาเอา dark อีกรอบนึงนะครับ รอเพื่อนรีเสร็จเราก็ค่อยเอา dark เฮ้ยแต่เพื่อนแม่งเล่นกันคนละ fight เลย แต่น่าจะได้อยู่นะ ต้องให้เพื่อนฝั่งถอยนะฝั่งตรงข้ามเห็นละ
The ecstasy! Must have that illustrated!
เดี๋ยว buff ฟ้าต่อนะครับ ฝั่งตรงข้ามน่าจะมาแย่งผมปะเนี่ย จริงๆเราอาจจะต้องปล่อย ผมแม่งอยากปล่อยบนว่ะ เพราะฉะนั้นเราดันล่างให้สูงๆเลยนะ
Ultimate.
Dark Slayer has been summoned.
กดไม่ไปไอ้ปิงอะไรวะเนี่ย พยายามกดดัน ถ้าเพื่อนเล่นเราถึงจะเล่นตามนะต้องดูก่อน แต่มันไม่มีตัวต่อหรอวะระวังโดนไถ่นะครับ โอ้โหเพื่อนเราโดนเลย
An ally has been defeated.
เดี๋ยวกูไปเล่นกราวแทง
Your team has destroyed a tower.
ยังไง
An enemy has been defeated.
อุ้ยเชี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยนึกว่าจะเดินมาเฮ้ยตอนนี้ dark จะเกิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำ wave ล่างก่อนเพื่อที่จะโซนเอา dark นะ ตอนนี้ cooldown ผมอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย20เองอ่ะน้อยว่ะไม่พิ้วเลยว่ะ20อ่ะ อยากได้ cooldown สัก30เราต้องรีบ ulti ว่ะ กดล็อกคิวเลยเอาชัวร์ โบ๊ะไปดิเชี่ยมึงโดนกูแค่นั้น เดี๋ยวเราไปฟาร์มเอาเลือดเอา buff ก่อนนะแม่ง cooldown 20ไม่ค่อยพิวนะอยากได้ cooldown สัก30นะ โอ้โหใครขโมย buff ไปวะ แต่ผมมี buff ฟ้าลิงแล้วนี่ เดี๋ยวเราอาจจะแบบโซนเอา dark ได้นะครับผม จริงๆเราเล่นได้นะ คือบวกได้นะครับตอนนี้แม่งคนเราเยอะกว่า คือต้องสั่งให้ทีมบวกนะเพราะว่าเราโซโล่นะมันก็ รอเข้าจังหวะดีๆนะครับ ต้องเปิดแล้วว่าผมว่าเปิดได้นะแทงมันไม่มีเลือด ต้องรีบตีอ่ะแอบเอาโอ้ ได้ไหมไม่ได้ว่ะ ทันไหมทัน อะไรครับอะไรครับ โอเค
Has been defeated.
เดี๋ยวเราปล่อยกลางเลยแล้วกันผมไม่ชินกับระบบใหม่ว่ะ เฮ้ยแล้วผมปิงอะไรเนี่ยผม skill ไม่ไป 2-3 รอบฮัลโหล โอเคเดี๋ยวเราเล่นกลางเลยแล้วกันนะครับ wave ล่างเนี่ยก็สบายแล้วให้เพื่อนมารวมกลางฝ่ายตรงข้ามไม่มีแทงนะต้องกลัวเราแต่คือประเด็นยังไงถ้าลิงตายก็คือจบเกมเลยแค่นั้น โอเคลิงตายน่าจะจบเกมแล้วนะครับ
Defeated.
โอ้โหแม่งผมปิง2 รอบแล้ว skill ไม่ไป
Your team has destroyed a tower.
ก็เล่นตัวเดียวนะครับยังไงเราก็น่าจะจบได้นะ รู้ด้วย ด้วยเฉย
An ally has been defeated.
เราไม่มีแล้ว
Your team has destroyed a tower.
นี่ครับผม น่าจะจบแล้วนะครับผม
Defeated an enemy.
โอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ การเล่นหยานในตำแหน่ง jungle นะแล้วก็เกมนี้ก็เกมตามด้วยนะครับก็จบไปแล้วเดี๋ยวเราไปดู damage แล้วก็ สกอร์รวมนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เกมนี้ก็โอเค MVP นะ ไปดู damage กันว่าทำไปเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเกมนี้ สกอร์ 11 kill ตาย 2 นะครับแล้วก็ assist 4 นะ item ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับผมนะเกมนี้ก็จะมีของกันคือล็อกชิลนะครับส่วน damage เราทำไป 26% นะครับผมแล้วก็ teamfight ทำไป 15 โอเคก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับแนวทางการเล่นหยานนะครับหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม